เชเคได้เป็น impostor อี ทำไม่ได้ รอ ต้องรอมันมา เนียนหรือเปล่าวะ <laughs> เนียนหรือเปล่า โอ้โห โดนเป็นกระทง เมียวเรียบร้อย โอกาสได้เป็นแค่ไม่กี่ครั้ง เอ้ยเพื่อนเพื่อนโอเคจัดเลยจัดเลย <laughs> อย่าบอกว่าสีส้มโดนโหวต ไม่มีใครโดนโหวต เอ้ยสีน้ำตาลโดนโหวตหนึ่งคน อีกแล้ว อือคือแล้วก็แพ้ ฉันน่าเจ็บใจ มาขอเป็นสีเหลือง รอบนี้เราจะไม่พลาด แต่มันขึ้นอยู่กับตัวว่าจะได้เป็น Imposter หรือไม่ เป็นสีเขียวดีกว่า โอเคเริ่มสตาร์ทแล้วสินะ เคเคได้เป็น Imposter สองรอบ โอ้ย ปาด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  ว้าว Imposter สองรอบ ไปละไปละเราไม่สงสัย เราไม่ใช่คนที่ถูกสงสัยหรืออะไรทั้งนั้น ขอลงท่อเลย ที่ไหน ผมบอกว่าที่ไหน <laughs> อะไรนะ White and Green เออ ลบฮาว อ่ะ อ่ะ อ่ะอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ <laughs> สงสัยเท่ากันเลย <laughs> สงสัยเท่ากันเลย โหวตเท่ากัน โอเค อะไร สีชมพูบอกสี ฟ้า สีฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง สีขาวบอก ไหนหลักฐานล่ะ โหวตสีชมพูแทน เอาสีฟ้าต้นโหวต เรียบร้อย ลาก่อยเพื่อน ลำบากละทีนี้ ผมว่ามันต้องสร้างสถานการณ์ ไปเลยให้แต่ที่เพื่อน เอาเลยเพื่อน <laughs> จะไปไหนจะไปไหน 3 2 1 ยิงละ ช่างเป็นอะไรที่ภาพน่า ที่น่าภาคภูมิใจ